บนถนนที่ไม่มีเลนนะครับ เอายังไงในทีเนี้ยจะเลนซ้ายเลนขวายังไงวิ่งลงไหนนะครับ เอายังไงดี สวัสดีครับผมผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เราก็จะดูว่าเพื่อนๆนะครับที่อยู่บนท้องถนนเนี่ย เขาจะทำอะไรต่อหรือเขากำลังต้องการจะทำอะไรนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูสถานการณ์จริงนะครับ ไปดูกันเลยครับ สำหรับบนถนนที่ไม่มีเลนนะครับ เอายังไงในทีเนี้ยจะเลนซ้ายเลนขวายังไงวิ่งลงไหนนะครับ เอายังไงดีครับ ขับตามเพื่อนๆครับ เรามือใหม่นะครับ เรายังไม่ชินเรายังไม่รู้ว่าเลนไหนเป็นเลนไหน เราขับตามเพื่อนเป็นดีที่สุดครับ เป็น ลายเป็นแถวไปครับ เราก็พอเราเห็นเส้นปะนะครับ เป็น guideline แล้วเราค่อยเข้าเส้นที่เราจะเข้านะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ งงไม่รู้จะวิ่งไปเลนไหนนะครับ วิ่งตามเพื่อนๆไปก่อนครับ ปลอดภัยที่สุดครับ นะครับ ถ้าเขาผิดเราก็ <laughs> เราก็ผิดเหมือนกัน ถ้าเขาถูกเราก็ถูกนะครับ ก็อย่างน้อยก็มีเพื่อนนะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ เราขับตามเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เพื่อนๆบางทีเขาก็ไม่รู้หรอกครับว่าต้องวิ่งที่ไหนนะครับ แต่เขาอยู่ด้านหน้าไงครับ เขาก็ต้องวิ่งตาม ตามความรู้สึกเขา เราก็วิ่งตามเขาไปก่อนครับ จนกว่าเราจะเจอเส้นนะครับ อันนี้ก็คือทางออกที่ดีนะครับ ถ้าเราวิ่งเจอ ถนนที่ไม่มีเส้นปะนะครับ ในชุมชนบางทีนะครับ ก็จะมีคนข้ามถนน มีมอเตอร์ไซค์ มีรถนะครับ ในช่วงที่มีสี่แยกที่ไม่มีไฟแดงแล้วก็ชะลอนะครับ ค่อยๆชะลอนะครับ นะครับ แล้วก็ค่อยๆไหลไปครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ารถคันไหนมาเร็วมาแรง เราไม่รู้นะครับ เราก็ต้องไปนะครับ ไปแบบช้าๆชะลอชะลอนะครับ การขับในซอยนะครับ ถึงแม้ว่าถนนจะโล่งนะครับ เพื่อนๆก็ต้องดูซ้ายดูขวาให้ดีครับ เวลามีรถออกมาจากซอยนะครับ เราก็ต้องสังเกตให้ดีครับ ถ้าไม่มั่นใจเราก็บีบแตร นะครับ ถ้าเป็นกลางคืนแล้วก็กระดกไฟไฟสูงให้เขาได้เห็นนะครับ ในเขตชุมชนนี่อันตรายครับ ต้องระวังครับ โอ้ช้าได้ช้าไปก่อนนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็เอาเท้ามาล็อกที่เบรกครับ นะครับ การเลี้ยวในเขตชุมชนนะครับ ต้องระวังมองซ้ายมองขวาดีๆนะครับ มองกระจกข้างด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามอเตอร์ไซค์เขาวิ่งมาจากด้านหลังไหมนะครับ เราก็ต้องหัดมองดีๆครับ เวลาขับรถนะครับ ก็ต้องมอง มองทุกอย่างเลยครับ ด้านหน้ามีรถ รถกระบะมานะครับ เขาเริ่มเบียดออกมานะครับ เราก็ชะลอนะครับ เบี่ยงออกทางขวาหน่อยนึงนะครับ แล้วก็มาครับ ด้านหน้ารถเขาแซงรถซาเล้งทางขวานะครับ อ่ะแล้วก็ปล่อยเขาไปครับ ให้เขาแซงไปนะครับ ทางขวาทางซ้ายนะครับมีรถเมล์ออกมานะครับ อ่ะ เขาเบี่ยงเลนออกมาเพื่อแซงอะไรบางอย่าง อ๋อเขาจะเลี้ยวขวานะครับ อ๋อโอเคก็ให้เขาไปครับ เราก็ตรงไปก่อนครับ ด้านหน้านะครับมีรถเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ เขา จะเลี้ยวเข้าซอยนะครับ เราไปก่อนนะครับ เราก็วิ่งไปเลยครับวิ่งไปเลนของเรานะครับ บางทีเราจอดอยู่นะครับเราก็อย่าเหม่อนะครับ หัดมองกระจก ซ้าย มองกระจกขวามีมอเตอร์ไซค์มาเบียดไหมนะครับมองกระจกหลังนะครับเผื่อมีใครเขา อ่าจะเปลี่ยนเลนอะไรอย่างนี้ถ้าเราขยับได้ก็ขยับนะครับ อ่าเมื่อไฟเขียวเราก็ไปครับ ด้านหน้าเราเจอคนจอดนะครับ อ๋อแสดงว่าน่าจะเป็นไฟแดงนะครับ อืม น่าจะเป็นไฟแดงครับ แล้วก็ชะลอรถนะครับ เตรียมตัวจอด นะครับ ขับรถนะครับก็ต้องมองกระจกซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายนี่ต้องมองตลอดนะครับเพราะว่าชอบมีมอเตอร์ไซค์เข้ามาแทรกนะครับเขาก็จะไม่หยุดนะครับเขาจะแทรกจนไปถึงด้านหน้านะครับบางทีถ้าเราหลบให้เขาได้นะครับหรือว่า ปิดกระจกให้เขาได้เราก็ปิดนะครับ นะครับ เพราะว่ารถเขานะครับเขาจะ แทรกมาตลอดนะครับมองกระจกขวาบ้างนะครับถ้าเราหลบ เราไปขวางใครนะครับมองกระจกหลังนะครับ มีใครมาเบียดถ้าเราขยับให้เขาได้ก็ขยับนะครับ มองกระจกขวานะครับมีรถมาไหมนะครับมีรถมาเบียดเราไหมอะไร เราก็ต้องฝึกมองนะครับมอง มองกระจกมองข้างมองให้ตลอดนะครับ เผื่อเราไปขวางทางใครหรือว่าถ้าเราขยับให้เขาหน่อยได้หน่อยก็อ่ะขยับให้เขาครับไม่เป็นไรครับถ้า มองกระจกมองข้างนะครับแล้วมอเตอร์ไซค์มาจอดนะครับมันไปไม่ได้นะครับมันติดกระจกเราเราก็พับกระจกให้เขานะครับถ้ารถที่พับกระจกได้นะแต่ถ้ารถที่พับกระจกไม่ได้อ่ะแล้วก็ขยับพยายามขยับข้างหน้าให้เขาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการช่วยเพื่อนๆบนถนนนะครับ มอบน้ำใจให้เขานะครับ ใช้ความเร็วของเราประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ นี้กำลังพอดีนะครับในเขต ในเมืองในชุมชนนะครับ ถนนโล่งๆแบบนี้นะครับถ้าใครเขารีบก็ปล่อยให้เขา วิ่งขวาไปครับอย่างนั้นหน้าเขาเลี้ยวขวามียูเทิร์นนะครับ รถคันอีกคันหนึ่งเขาต้องแซงซ้ายขึ้นมานะครับเราก็นี่คาดเดาด้านหน้านะครับมันเป็นแยกอาจจะมีมอเตอร์ไซค์นะครับเราก็ชะลอนิดนึงอ่าโอเคไม่มีมาก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ไปของเราต่อครับ นะครับ ด้านหน้ามันมีไฟแดงด้วยไฟเขียวด้วยเอ๊ะมันยังไงนะครับ ก็คือว่าไฟเขียวเนี่ยไฟเขียวตรงไปไปได้นะครับแต่ไฟเลี้ยวขวายูเทิร์นเนี่ยมันเป็นไฟแดง ก็ต้องรอแต่เราจะตรงไปใช่ไหมครับเราก็ไปเลยครับ ตรงไปได้เลยนะครับ ขับในเลนของเราไปเรื่อยๆครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ขับรถแล้วเอ๊ะ พวงมาลัยไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับขับรถไม่ค่อยตรงเลนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมทำลิงก์นะครับขวาบนลองกด ลิงก์ด้านขวาบนนะครับ ผมจะทำลิงก์วิธีการขับรถให้ตรงเลนนะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ จังหวะนี้นะครับเขา เบรกกันนะครับแต่มันเป็นไฟเขียวแล้วนะครับ เราจะพุ่งพรวดไปไม่ได้เราก็ชะลอครับชะลอครับ อ่าพอเพื่อนๆออกตัวกันไปแล้วได้นะครับในระดับที่เราความเร็วที่เท่ากับเราเราก็เติมคันเร่งเลยครับ อืมเติมไปเลยนะครับ เติมคันเร่งไปนะครับ ค่อยๆไปครับค่อยๆแซงขึ้นไปครับไม่ต้องรีบครับ มือใหม่ อย่างเราเห็นแล้วข้างหน้านะครับเขาเบรกกันนะครับอ่าโอเคเป็นไฟแดงนะครับแล้วก็ชะลอแตะเบรกนะครับ แล้วก็ดูนะครับเผื่อมีใครเปลี่ยนเลนฉุกเฉินเราก็ต้องระวังครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ผมย้ำเสมอครับเรา ขับในเลนของเรานะครับขับให้ตรงเลนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปแช่ขวานะครับ สำหรับคนที่เขาขับรถเร็วๆนะครับเขาต้องการ ความเร็วนะครับก็ให้เขาแซงขวาไปนะครับเราก็วิ่งเลนกลางของเราครับ แม้เราจะขับไม่เร็วนะครับ เพื่อนๆถามว่าทำไมต้องขับเลนกลางล่ะขับเลนซ้ายสุดไม่ได้ได้ไหมนะครับขับเลนซ้ายสุดมันก็มีรถจอดอยู่ครับ ก็จะเป็นรถแท็กซี่รถเอยรถจอด ส่งเพื่อนๆบนถนนเอยรถประจำทางที่จอดส่งผู้โดยสารเอย นะครับมันก็ เราก็จะมัวหักหลบหักเลี้ยวเงี้ยมันก็จะลำบากครับ นะครับแต่ถ้าเราวิ่งเลนกลางก็มันก็ไปได้ตลอดนะครับเราไม่ต้อง ขับเลี้ยวนะครับอย่างนี้ครับรถเขารถแท็กซี่จอดผู้โดยสารนะครับ รถเมล์เขาก็หัวร้อนนะครับกดแตรไล่เลยนะครับ ทำให้รถจราจรติดขัดนะครับอันนี้ก็ นี่แหละครับ เป็น ทำให้จราจรเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้จราจรติดขัดนะครับ ก็ อืม พูดลำบากครับผม นะครับแล้วแต่จิตสำนึกเลยครับ การขับรถในบางส่วนนะครับ เนี่ยครับก็จะมีรถจอด เลนหนึ่งนะครับรถจอดไป ถ้าเราไปวิ่งเงี้ยมันก็วิ่งไม่ได้ครับเราต้องเลี้ยวขวาแซงขวาขึ้นมา ก็กลับมาอยู่เลนกลางอยู่ดีครับ นั่ <laughs> นแหละครับเราก็เลยต้องวิ่งเลนกลางครับ ก็ถ้าจะช่วยเพื่อนๆคนอื่นนะครับเราก็อย่าวิ่งช้านะครับก็วิ่งให้ให้เข้ากับความเร็วคันอื่นแล้วกันครับ นะครับ ก็อย่าไปช้ามากจนเกินไป นะครับ ถ้าเราขับช้าเกินไปมันก็จะไปกักคนอื่นนะครับคนที่เขา ขับด้วยความเร็วนะครับ อ่าบริเวณนี้รถหนาแน่นนะครับเราก็ต้องระวังนะครับ ระวังให้ดีเลยครับผม ถึงไม่มั่นใจเราก็จะเข้าไปใกล้ครับ เรายังมือใหม่อยู่ครับ พยายามวิ่งตามเลนของเราครับ ดูไฟเลี้ยวไฟ ด้านหน้ารถไฟข้างรถไฟเลี้ยวอะไรต่างๆนะครับดูให้หมดครับสังเกตให้ดีครับ ไฟ แดงนะครับไฟเขียวไฟเหลืองเราก็ต้องสังเกตให้ดีครับ สรุปนะครับมือใหม่นะครับ วิ่งเลนกลาง ยังไงก็ต้องวิ่งเลนกลางครับ เลนขวาก็ปล่อยคนวิ่งเร็วไปเลนซ้ายมันมีรถจอดอยู่เราวิ่งไม่ได้หรอกครับสุดท้ายก็ต้องมาวิ่งเลนกลางนะครับ ก็ น่าจะสะดวกที่สุดแล้วครับ ในจังหวะที่รอไฟแดง มองกระจกขวานะครับมีมอเตอร์ไซค์มาไหมนะครับเขาติดรถเราไหมนะครับถ้าเขาติดเราก็ขยับให้เขานะครับ มองกระจกซ้ายนะครับ ว่ามีรถมอเตอร์ไซค์มาเบียดเราไหมมีรถคันอื่นมาเบียดเราไหมนะครับเราก็ต้องดูดีๆนะครับ เราก็ต้องดูว่ากระจกเรานะครับ กับกระจกข้างๆเนี่ย มันใกล้กันไหมมันจะทำให้ รถมอเตอร์ไซค์เขามาเบียดมา ชนกระจกมองข้างเราไหมเราก็ต้องดูดีๆนะครับถ้าเราหลบได้นะครับเราก็หลบให้เขานะครับ save รถเราด้วยนะครับแล้วก็ ให้เขาวิ่งไปได้ด้วยนะครับ อ่าตอนนี้ไฟเขียวแล้วนะครับ รถออกตัวนะครับ รถเริ่มออกตัวนะครับแต่ยังไม่ได้ออกตัว รถไหลช้าๆแล้วก็ไหลช้าๆตามนะครับ นะครับ อ่าพอรถ เริ่มไหลเราก็เติมคันเร่งครับ เติมคันเร่งไปเลยนะครับ ขับตามไปครับ อยู่ในเลนของเรานะครับ อยู่ในเลนของเราครับใครจะมาปาดมาอะไรก็ไปก็ปล่อยเขาไปครับเราอยู่ในเลนของเราครับ นะครับ ขับไปเรื่อยๆครับ แล้วไม่นานครับถ้าเราขับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็ชินรถนะครับเราก็จะ อ่า ชินรถนะครับแล้วเราก็จะดูจังหวะ การขับของคันอื่นได้นะครับอย่างเช่นรถเมล์เขาออกมาครับเปิดไฟเลี้ยวเราก็ให้เขาเข้าครับเพราะว่ารถเขาเป็นคันใหญ่ นะครับ เขา อ่าไม่สะดวก ไม่ปูดปาดนะครับเท่าคันเล็กนะครับ เขา ช้านะครับดังนั้นให้เขาออกมาครับ เราก็เติมคันเร่งไปครับ ขับตามเพื่อนๆไปครับอย่าทิ้งห่างมากครับ จังหวะนี้ไฟเขียวแล้วเราก็ตามไปครับ ไฟเขียวตามไปนะครับ ขับตามเลนเราไปครับ ดูไฟเขียวไฟแดงให้ดีๆนะครับ เราอยู่ในเลนของเรานะครับ มองซ้ายมองกระจกข้างนะครับ มอง มองกระจกข้างนะครับ มองกระจกข้างนะครับ มีรถมาไหมนะครับ ถึงนี้ ถึงจังหวะนี้นะครับ เราอยู่เลนขวาสุดนะครับ วิ่งจับพลัดจับผลูเนี่ยมายังไงไม่รู้นะครับพอมาอยู่เลนขวาสุดนะครับ เราก็ตามไปก่อนครับ วิ่งตามไปก่อนครับ หาจังหวะเข้าเลนกลางให้ได้ครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่มีจังหวะให้เข้านะครับ เลนกลางเขาเบรกกันหมดเลย แต่เลนเราไหลได้ เราก็ไหลตามไปก่อนครับ อ่าเลนเราเริ่มเบรกนะครับ เราก็เบรกตามครับ ทีนี้เราพอเรามาเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ รถส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยวซ้าย เอ้ยเลี้ยวขวานะครับ เราก็ มองกระจกมองข้างนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ ให้แท็กซี่ไปครับ อ่าแท็กซี่เขาไป เข้าไปแล้วอ่าเราก็เข้าครับ มาปุ๊บไปเลยครับ เราหาจังหวะเลนกลางเข้าเลนกลางได้แล้วนะครับอ่าเราก็วิ่งเลนกลางเลยครับทีนี้ นะครับ ไม่ต้องออกขวานะครับ ออกขวามันจะมีป้ายยูเทิร์น บ่อยๆนะครับ เนี่ยจะมีป้ายยูเทิร์นทีๆนะครับ เราไปวิ่งเลนขวานะครับ มันก็จะไป จ้าเอกับรถที่ เขารอยูเทิร์นนะครับ มันก็จะทำให้เราช้านะครับ ถ้าเราวิ่งเลนกลางนะครับ เราก็ไปของเราได้เรื่อยๆครับ มันช้าหน่อย แต่ก็เรา มันก็ไหลเรื่อยๆนะครับ ส่วนเลนซ้ายนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ มันจะมีรถจอดอยู่ตลอดครับ อันนี้ก็ต้องทำใจเลยครับ เราก็วิ่ง เลนกลางของเราไปเรื่อยๆครับ เนี่ยครับ มันจะมีรถจอดฝั่งเลนหนึ่งนะครับ ฝั่งซ้ายตลอดครับ อันนี้ ทำใจจริงๆครับ เราก็ ใจจริงก็อยากให้เพื่อนๆวิ่งเลนซ้ายด้วยซ้ำนะครับ แต่มันวิ่งไม่ได้ครับ ก็มันก็ต้องมาจบที่เลนกลางนี่แหละครับ โอเคสุดแล้วนะครับ พอเลนขวาเนี่ยมีทั้งรถยูเทิร์นมีทั้งรถกลับรถนะครับ มันก็ วิ่งลำบากนะครับ เนี่ยครับเขายูเทิร์นถ้าเราวิ่งตรงไปนะครับ เราก็ต้องไปชะลอไปหยุดรถนะครับ เราก็ต้องเบี่ยงเลนมาเลนกลางอยู่ดีนะครับ เสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ ทั้งมอเตอร์ไซค์จะมาชนตูด หรือว่ารถ เก๋งที่เขาขับมาเร็วอาจจะมาชนตูดเราได้นะครับ แล้วก็ ต้องระวังครับ จังหวะนี้ก็วิ่งเลนกลางไปที่สุดนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางนะครับในการขับรถเพื่อนๆนะครับ ใน ในการอ่านใจเพื่อนๆนะครับในการอ่าน ลักษณะกายภาพของรถอื่นๆนะครับที่เขากำลังทำอยู่ว่าเขากำลังต้องการจะทำอะไรต่อนะครับก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับรู้นะครับ ได้รับทราบนะครับว่าเออถ้าเจอลักษณะนี้ต้องทำยังไงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กล้าออกถนนใหญ่นะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับถ้าเจอสถานการณ์จริงๆจะได้ รู้ว่าเราต้องทำยังไงต่อนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับผม ผมก็พาเพื่อนๆนะครับมาดูว่าเออถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้เราต้องยังไงนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมากกว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอสถานการณ์จริงเข้าฮะนะครับก็จะรู้ว่าอ๋อมันต้องประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆแล้วกันนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับแล้วก็เพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งนะครับข้างปุ่ม subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ